ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสรุปเรื่อง PDPA นะครับ PDPA ย่อมาจาก Personal Data Protection Act นะครับ หรือในภาษาไทยคือ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่กำหนดหลักเกณฑ์ในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในประเทศไทย กฎหมายนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ความคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของบุคคลในด้านข้อมูลส่วนบุคคล และเพื่อกำหนดแนวทางในการจัดเก็บ การใช้และการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลอย่างปลอดภัยและถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะครับ หลักการของ PDPA นะครับ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ Personal Data Protection นะครับ PDPA เนี่ยกำหนดให้ข้อมูลส่วนบุคคล เช่น ชื่อ ที่อยู่ หมายเลขบัตรประชาชน ข้อมูลทางการเงิน และข้อมูลที่สามารถระบุตัวตนของบุคคลได้ ต้องได้รับการคุ้มครองจากการเข้าถึงหรือการใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ข้อมูลส่วนบุคคลต้องถูกจัดเก็บและประมวลผลอย่างเป็นธรรมและโปร่งใส โดยเจ้าของข้อมูลต้องรับรู้และยินยอมในกระบวนการดังกล่าวครับ สิทธิของเจ้าของข้อมูลนะครับ Data Subject Right เจ้าของข้อมูลมีสิทธิต่างๆ ภายใต้ PDPA เช่น สิทธิในการเข้าถึงข้อมูล สิทธิในการแก้ไขข้อมูล สิทธิในการลบข้อมูล สิทธิในการขอคัดค้านการใช้ข้อมูล และสิทธิในการเพิกถอนความยินยอมที่ได้ให้ไว้นะครับ ต่อมาเป็นหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูล Data Controller นะครับ เป็นบุคคลหรือองค์กรที่ตัดสินใจเกี่ยวกับการประมวลผลข้อมูลส่วนข้อมูล ผู้ควบคุมข้อมูลมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA โดยต้องจัดให้มีมาตรการที่เหมาะสมในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เช่น การกำหนดนโยบายความเป็นส่วนตัว การจัดเก็บข้อมูลอย่างปลอดภัย และการแจ้งให้เจ้าของข้อมูลทราบเมื่อมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลครับ ต่อมาการบังคับใช้และบทลงโทษนะครับ PDPA มีบทลงโทษสำหรับการละเมิดข้อกำหนดในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งรวมถึงบทลงโทษทางปกครอง ทางแพ่ง และทางอาญา ขึ้นอยู่กับลักษณะและความรุนแรงของการละเมิด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบังคับใช้ PDPA ในประเทศไทยคือ คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งมีอำนาจในการตรวจสอบและลงโทษผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายครับ และการบริการบูรณาการกับกฎหมายอื่นๆนะครับ PDPA เนี่ยมีความสอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในต่างประเทศ เช่น จี ดี พี อาร์ นะครับ General Data Protection Regulation ของสหภาพยุโรป โดยมีแนวทางที่คล้ายคลึงกันในการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งช่วยให้การดำเนินการขององค์กรที่มีการดำเนินงานในระดับสากล สามารถปรับใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ประโยชน์ของ PDPA นะครับ เพิ่มความเชื่อมั่นของลูกค้า ทำให้ลูกค้าและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีความมั่นใจในการจัดการและคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขององค์กร สอดคล้องกับกฎหมายสากล ช่วยให้องค์กรที่ดำเนินงานในระดับสากล สามารถปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในหลายประเทศได้ง่ายขึ้น ลดความเสี่ยงจากการละเมิดข้อมูล การปฏิบัติตาม PDPA ช่วยลดความเสี่ยงจากการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล และการถูกลงโทษตามกฎหมาย การดำเนินการตาม PDPA จำเป็นต้องมีการปฏิบัติอย่างเป็นระบบและชัดเจน เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศไทยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ หนึ่ง การประเมินสถานะปัจจุบันนะครับ ก็คือทำการตรวจสอบและวิเคราะห์การจัดเก็บและการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลในองค์กร เช่น ข้อมูลลูกค้า พนักงาน ข้อมูลผู้รับบริการนะครับ ตัวอย่างนะครับ บริษัทขายสินค้าออนไลน์เริ่มต้นด้วยการทำรายการข้อมูลลูกค้าที่ถูกเก็บไว้ในระบบ เช่น ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ และรายละเอียดการสั่งซื้อ จากนั้นจึงตรวจสอบว่าใช้ข้อมูลนี้ในวัตถุประสงค์ใดบ้าง และมีการจัดเก็บข้อมูลนี้ไว้นานเท่าไหร่ สอง การจัดตั้งระบบการบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็จะมีการจัดตั้งระบบและกระบวนการเพื่อจัดการและปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล เช่น การจัดทำ Privacy Policy และการกำหนดบทบาทหน้าที่สำหรับผู้ควบคุมข้อมูลนะครับ ตัวอย่างนะครับ บริษัทพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือจัดทำ Privacy Policy ที่ระบุวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลผู้ใช้ เช่น การใช้คุกกี้ และรายละเอียดการแบ่งปันข้อมูลกับบุคคลที่สาม จากนั้นเผยแพร่ Privacy Policy นี้ในแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ สาม การขอความยินยอมนะครับ ขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อนที่จะเก็บรวบรวมและประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล โดยต้องมีวิธีที่ชัดเจนในการขอและถอนความยินยอม ตัวอย่างนะครับ เมื่อผู้ใช้สมัครบัญชีในแพลตฟอร์ม e-commerce เว็บไซต์จะมีการแสดงหน้าต่าง ป๊อปอัพ ให้ผู้ใช้ยินยอมในการเก็บข้อมูล เพื่อการตลาดโดยตรง ผู้ใช้สามารถเลือกได้ว่าจะยินยอมหรือไม่ และสามารถเปลี่ยนใจได้ในภายหลังนะครับ ข้อ สี่ การปฏิบัติตามสิทธิของเจ้าของข้อมูลนะครับ มีการจัดตั้งกระบวนการให้เจ้าของข้อมูลสามารถเข้าถึง แก้ไข ลบ หรือขอข้อมูลของตนเองได้ รวมถึงจัดการกับคำขอเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็ว ตัวอย่างบริษัทประกันภัยสร้างระบบที่ให้ลูกค้าเข้าถึงข้อมูลกรมธรรม์ของตัวเองผ่านพอร์ทัลออนไลน์นะครับ และหากลูกค้าต้องการลบข้อมูลบางอย่างออกไป สามารถส่งคำขอได้ผ่านเว็บพอร์ทัลเดียวกันนี้นะครับ ข้อ ห้า การจัดการความเสี่ยงและมาตรการป้องกันนะครับ ก็เป็นการทำการประเมินผลกระทบด้านความเป็นส่วนตัว และจัดตั้งมาตรมาตรการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคล เช่น การเข้ารหัสข้อมูลและการควบคุมการเข้าถึง ตัวอย่างนะครับ ธนาคารทำการเข้ารหัสข้อมูลการทำธุรกรรมทั้งหมด เพื่อป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต และใช้ระบบยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นนะครับสำหรับการเข้าถึงข้อมูลของลูกค้าผ่านแอปพลิเคชันมือถือนะครับ หก การอบรมและการสร้างความตระหนัก ก็ให้ความรู้แก่พนักงานที่เกี่ยวข้องนะครับกับข้อกำหนดของ PDPA และจัดการข้อมูลส่วนบุคคลที่ปลอดภัยตัวอย่างนะครับ โรงพยาบาลจัดอบรมให้พนักงานในทุกหน่วยงานเกี่ยวกับวิธีการจัดการข้อมูลผู้ป่วยอย่างปลอดภัย เช่น วิธีการปิดบังข้อมูลที่ไม่จำเป็น และการจัดการเอกสารทางการแพทย์เป็นต้นครับ ข้อ เจ็ด การจัดทำและจัดเก็บเอกสาร การจัดทำและการจัดเก็บเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เช่น การบันทึกการขอความยินยอม และการบันทึกการประเมินผลกระทบนะครับ ตัวอย่างบริษัทโทรคมนาคมจัดทำบันทึกการขอความยินยอมจากลูกค้า เมื่อมีการเก็บข้อมูลการใช้บริการโทรศัพท์ โดยบันทึกเหล่านี้ถูกเก็บในระบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่ปลอดภัย และสามารถตรวจสอบได้เมื่อจำเป็นนะครับ ข้อ แปด การตรวจสอบและปรับปรุง ตรวจสอบการปฏิบัติตาม PDPA อย่างสม่ำเสมอ และปรับปรุงกระบวนการตามความจำเป็นนะครับ ตัวอย่างบริษัทผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตดำเนินการตรวจสอบภายในทุกปี เพื่อตรวจสอบว่ามีการปฏิบัติตามนโยบายความเป็นส่วนตัวอย่างเคร่งครัด และปรับปรุงกระบวนการเก็บข้อมูลตามข้อเสนอแนะที่ได้รับจากการตรวจสอบ เก้า การรายงานและการปฏิบัติตาม จัดตั้งกระบวนการในการรายงานเหตุการณ์ละเมิดข้อมูลและปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมาย ตัวอย่าง หากเกิดเหตุการณ์ละเมิดข้อมูลในบริษัทเทคโนโลยี ทีมรักษาความปลอดภัยข้อมูลจะทำการรายงานเหตุการณ์ต่อหน่วยงานกำกับดูแลภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และดำเนินการแจ้งลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทันที ข้อ สิบ การเตรียมความพร้อมรับการตรวจสอบ เตรียมเอกสารและระบบที่สอดคล้องกับข้อกำหนดเพื่อตรวจสอบ ตัวอย่างนะครับ บริษัทขนส่งที่เก็บข้อมูลลูกค้าจัดทำเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บและการประมวลผลข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการตรวจสอบจากหน่วยงานกำกับดูแลครับ การดำเนินงานตาม PDPA จะช่วยให้องค์กรสามารถปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับข้อกำหนดทางกฎหมายที่เข้มงวดในปัจจุบันนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ